ครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก ครับผู้ใหญ่ใจดี พี่น้องไง หอดหลังห้านแล้ว บ่มีแฮงพี่เป็นไปได้จังใดเนี่ย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับผม เพราะว่าเขาต้อง กว่าได้นอนมันต้องอยู่อีก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยต้องเบิ่งงานอีกก่อนเนี่ย กว่าได้นอนเนี่ยเพราะมันต้องไปกินข้าวแล้วก็ได้นอนแล้วเนี่ย ครับผมแหมดังผมให้
ผม
โอ้
ครบแล้วบ่
ครับ
บอกได้ยัง เจ๊ก้อยได้เห็นก้อยยังได้แล้ว
อ๋อ สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวใครยังไม่ได้ไหมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขวดแล้วไหม พลังเอ็มพลังใจเกินร้อยเอ็ม150เครื่องดื่มชูกำลังสำหรับคุณ
โอ้ไอ้มอดครับเพิ่มพลัง เอาโฆษณาให้ได้เบียร์ไอ้มอด
M150 ด้วย
ครับผม
วันนี้แจกทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
เดี๋ยวมีบูธหน้าเวทีด้วยวันนี้มีกิจกรรม
ครับผม
เยอะแยะเลยแจกจริงนะ
ของรางวัลเต็มเลย
แจกจริงแจกทุกวัน
ครับผม
150
สุดยอดเลยครับ อ้าวมาเร็วเร็ว ตะบองตะบอง มา ต้องอองตูเท่านั้น
ของเขาดีขอบคุณครับ
ครับผม
นี่กินปกติไม่ได้นะ ต้องกินแบบนี้
ทำไมต้องกินแบบนี้
โชว์โลโก้สปอนเซอร์จะได้เข้าช่อง
โอเค
ของ
น่าจะเป็น190
เป็นยัง
40บวก
เอามีที่10บวกโอ้ยใครไปบวกใส่ที่10
นี่ฝาเหลือง10 บาท
อ๋อ
รุ่นใหม่เขา
ฝาเหลือง10 บาท
มา70 ปีแล้ว
อ๋อ
ก็เลยเป็นฝาเหลืองอร่อยมาก
เฮ้ยอันนี้ไอตัวนี้คือ
เกินร้อย
FC ของ M150
รักขาย กะทิ
โอ้ยของแท้เออโอเคโอเคโอ้เก่งเก่งเก่งสุดยอดเลย
แท้อร่อย กะทิแท้ด้วย
ผู้ร่วมการสนับสนุนแจกฟรีคืนละ 2,000 ขวด
2,000ขวดพี่น้อง
ฟรี มือนี้เน้นฟรีอย่างเดียว
รสชาติ original ครับ
แจก
original
พูดแล้วเป็นเหลืองๆนะเป็นเหลืองๆครับแจกฟรีครับ
มือละ 2,000 ขวดครับนี่แจกน้องๆแดนเซอร์พ่อครับ
อันดับแรกคือ add ไลน์กับ M150 add ไลน์บอย
นี่ครับ
add ไลน์ก็ได้แต่ว่า
มามามา
add ไลน์นี่จะมีผลดีอย่างนี้ สมัยก่อนเขาจะมีส่งฝาไปชิงโชคไหมบ้าง สมัยปัจจุบันนี้เรา add ไลน์กับเครื่องดื่ม M150
เอาแจกจริงพี่น้อง
กรอกรหัสใต้ฝา ส่งไปชิงรางวัล
กินแล้วนอน
มีรางวัลอย่างแน่พอ
แจกทุกชั่วโมง ชั่วโมงละ 10,000 บาท
ปานนั้นถือว่า
แจกทุกชั่วโมงโดยเฉพาะ พออยู่กลางวันหวยออก แจกอีก 100,000 บาท
ปานนั้นพี่
ยังมีรางวัลใหญ่ให้รอลุ้นอีก
ฟังจากพอหลอดแล้วประกาศอยู่บนเนื้อผมบ่รู้รายละเอียดเพิ่น
ส่งรหัสใต้ฝาที่ไหนนะ ส่งไปเรื่อยๆรางวัลใหญ่รู้ไหมว่าเท่าไหร่1 ล้านบาท M150 ทำได้ครับแรงเกินไทยใจเกินร้อยต้อง M150 พี่น้องไปรับออเดอร์ผู้ใดบ่ให้ได้กิน
ละบอกหมูมานำได้เด้อ
เพราะว่าถ้า
ครับผม
ถ่ายมาเดี๋ยว
ขึ้นสอดแจง
ผู้นี้แจกฟรีครับแจกฟรีแจกฟรีครับไม่ได้เสียเงินครับ
อยากแปล
ที่ได้มีกำลังแลน
แฮ่
<laughs> ยามดึกยามดื่นมันมักนอนน้ำมูเนี่ย
ห้าม ดื่มเกินวันละ 2 ขวด
มื้ออื่นเดินทางไกลแล้วมื้ออื่นนี่
เนี่ย
ไปสาม
200
บ่ฮอด
ดื่มเกิน 2 ขวดเนาะ
เกือบก็ 170กว่า
160
อืม
เอาเฮาก็แล่นไปนี่เฮาแล่นตรงยิงยาวเลย
อุบล
อืม
ถืออำนาจไปเลยฮอดเลยว่า
เนี่ยเพิ่งอยู่
พาอำนาจไปเลย
แมน งานน่ะติดกับถนนดำทางใหญ่เลย
เออ
และอาจสิ
ใช่ครับพี่น้องครับผม
ว่าฮอดหน้าโรบินสันบ่
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล
ไปอยู่ยูเทิร์นหน้าโรบินสั้นเลี้ยว
วครับซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านในครับจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลย
มันเลี้ยวของยูเทิร์นพอดีเป็นงานเท่าเหรียญเลย
อ๋อลงแค่ไปเล่นแล้วมันป่ะ
ครับเดินทางมาถึงแล้วสองมือล้วงกระเป๋าสอดเท้าก้าวเข้ามา
บ่ได้เคยไปว่า วัดนี้เป็นวัดแรก งานแรกที่จ้างหมอลำวงใหญ่ไปลง
ครับจับจองมองหาที่นั่งกัน มาก่อนนั่งหน้า
แล้วก็บ่มีคณะใดๆไปลงเลยเป็นปีแรกที่อันเจ้าภาพทางโคกสุวรรณเพิ่นจ้างสาวหน่อยไปลงปีแรก
มาช้านั่งหลัง ครับมื้อนี้ ทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเอาความม่วนความชื่นความสนุกสนานมาฝากพี่ต่อน้องครับมาพร้อมกับ
ปีแรกเลยเพราะเพิ่นสมโภช โบสถ์ แม่น
เอามาแล้วเขา
เครื่องดื่ม M150 ปกติแล้วเขาจะมีกู๊ดกะทิตาอร่อยดีครับควบคู่กัน
แต่ว่าเฮาบ่ได้เล่นในวัดเป็นเดินเดินจังซี่ล่ะแต่ว่า วัดอยู่
แต่มาอยู่ 3-4 ปีแล้วไอ้บ่ทันได้ไปมุกดาเทียไปเลยวะ
มาครับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยู่
มุกดาหารบ่เคย
บ่เคยจ้างหมอลำ
อาจจะเป็นสงกรานต์ก็ได้
จ้างหมอลำจังซี่อันเขตอำเภอเมืองน่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเขามาแล้วอย่าลืม add ไลน์ครับกับเครื่องดื่ม M150 ครับ
มีแต่อันดงหลวงเขตดงหลวงทางหน้าแก่ไปทางพุ่นน่ะเนาะเพิ่นจ้างแต่ว่าอันนี้
ปุ๊บ สอบถามเพิ่มได้ครับ add ยังไงแล้วส่ง
ปีแรกที่อำเภอเมือง ที่เจ้าภาพอันทางอำเภอเมืองจ้างสาวหน่อยไปเล่นปีแรกเพราะเขาเจ้ามักอุ๋งอิ๋ง
รหัสใต้ฝายังไง ทุกชั่วโมงชั่วโมงละ 10,000 บาททั่วประเทศไทยใครจะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวสักหน่อยนี่พอยุทธประกาศให้เบิ่ง
บัตรราคาหน้างานน่ะ 120เพิ่นจ้างไปสมโภชโบสถ์
ครับฮะ
แม่น
ถามว่าเขาเห็นเอียงเนี่ย
เอาที่ได้ไปเบิ่งโบสถ์งามๆ
เอาหน่อย โอ้หลายสิ่งหลาย
พี่น้องไป
แต่ว่า
อย่าง
เฮ็ดบุญนำกันหลายๆ
อันวัดน่ะสิอยู่ฝั่งตรงข้าม
ไว้ วันที่17 กรกฎาคมนี้
กับเวทีเพราะอันเดินเวทีเขาน่ะเป็นเดินจังซี่ล่ะ
ภาพยนตร์เรื่องขายออก
เขาเจ้าเกตให้เรียบร้อยเลยเด้
รวบรวมเอาคนดังๆทั่วประเทศไทย
มันเป็นป่าเก่าเขาเจ้าก็เลยทาง
มาอยู่ในหนังเรื่องนี้
แม่น เป็นลานปูน
ฝากพี่น้องครับวัน
เยี่ยม
17 กรกฎาคม
ขอบคุณมาก
ทุกโรงภาพยนตร์
ทุกโรงภาพยนตร์
ไอ้
ฉายครับเพราะฉะนั้นพี่น้องฝากน้ำเด้อกับอีกหนึ่งผล
<laughs> ลงฟ้าห่านไปเลยบัดนี้เนี่ย
บ่ไกล
เอา
งานของหมอลำสร้างภาพยนตร์
บ่ไกลบ่ไกลแป๊บเดียว
160 แป๊บเดียวจิ๊บจิ๊บ
คุณคุณว่า
จิบจิบแต่
อันนั้นดารา
500 กิโลเขาก็ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาหมดแล้ว
เช็ครอบๆบริเวณครับ
เช็ครอบๆบริเวณ
ครับให้สิทธิ์น้องๆ
พี่นกนะครับแวะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับแวะไปที่บูธM150 ด้วยนะครับแจกทุกวันแต่ตอนนี้ก็ยังแจกอยู่นะครับ 2,000ขวด
บ่ย่างเข้าไปทายครับ น้องน้องๆให้ได้แต่งตัวให้ได้เอียงครับ
นะตอนนี้ก็ยังแจก
และสำคัญที่สุดถือโทรศัพท์ไปนำทุกคน
สุดยอดดีครับ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ถือไปทำไมครับ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
add ไลน์เพื่อที่จะเป็นเพื่อนกับ M150
M150
ใช่
นะครับ add เข้าไปที่
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ฝาเหลือง 10 บาทครับผม
พิมพ์
ฮะ เอาเก็บไว้แม่ครับ
@150
150
นะครับพี่น้องพ่อไปร้านค้าร้านขายซื้อเครื่องดื่ม
เอาเก็บไปก่อน ฮะไม่กินข้าวแล้วเตียนอ่ะ
ตักไว้เจ้า
M150
นี่ว่าตักอย่างจะเว้นแทบอยู่ในหม้อก็มีอยู่อ่ะ
พอซื้อปุ๊บเปิดฝาปั๊บ
เปิดฝาออก
เอามัน
ยัดรหัสใต้ฝา
มันก็แห้งสันวะพอ
แล้วก็ส่งไปเลยส่งปั๊บ
ไปทางนาพุ่นละ
ครับ
พอส่งปั๊บมันก็จะไปเด้งขึ้นอยู่ที่
มาแล้วครับ
เนี่ย
สำนักงานใหญ่
พอเปิดปุ๊บที่แรกอันดับแรกเขาจะบอกว่าสะสมแต้ม
อ๋อ เอ
เขากรอกรหัสสะสมแต้ม
แมน ครับ
ไปเลย
แล้วก็เข้ากับสะสมเข้าไปมันจะไปเด้งผุดทั้งรายการโหนกระแส
อีบอด น้อยอยู่ทางไหนเนาะ
แล้วก็จะออกทุกๆ1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง
เต้นเต้นบอลน้อยอยู่นั่นเนาะนะ
ชั่วโมงละ
เรามาแล้ววะ
10,000 บาท
แม่นครับเราอยู่ข้างหน้า
อ๋อเราเช็คซาวอยู่ยุ่งหนาครับยุ่งหนา
เป็น เป็นรายการปลดหนี้
เป็นรายการ
ยุ่งหนาอยู่
เพราะพี่น้องเขาซุมื้อหนี้สินหลาย
ปลดหนี้ เป็น
จังพอหลอดก็ได้เป็นคนหนี้
เป็นวัน
แล้วเป็นอย่าง
อ๋อ
วันนิว
มองขายเสื้อวะสั้นอยู่มองขายเสื้ออยู่
เพราะฉะนั้นเด้อนะครับทุก1 ชั่วโมงอาจจะโชคดีเป็นซื้อเฮา
หน้าเวทีครับเนี่ยคนถ่ายรูปอยู่หลายๆอยู่เนี่ย
เพิ่นจะได้ส่งให้ซื้อกลับขึ้นมาปั๊บให้เลย
แมนครับ เข้าทั้งนี้พอได้ต้องเข้า
เข้ามาในกลุ่มทันที
10,000 บาทล่อรุ่นได้บ่ได้บ่ได้หวยออกบ่ที่นี่
แมนครับ
เมื่อใดหวยออก
ซื้อเลขบ่ถือ โชคดีได้บ่ที่นี่
โชคดี
อ่านซื้อเจ้าของปุ๊บได้จับขึ้นมา 100,000 บาท
เอา สดๆพี่น้องบรรยากาศสดๆแลนไปแล้วเดี๋ยวว่าทัน
สุดยอด แขกพี่น้อง
แล้วรางวัลใหญ่ที่สุด
รางวัลใหญ่1 ล้านบาท
นั่น
นั่งที่ดีตกตั้งหมด
เห็นแบบนี้
เปิดโพกมาคุณได้รับ1 ล้านบาท
ใจมันชื่นนะจากไม่เมื่อยมาเนี่ยโอ้ยมีแฮง
ลงยันไว้ด้วยงวด ไหนว่าพ่อเนี่ย
มีโอกาสที่อ่านซื้อไว้ว่าน้อย
มีแฮงไหล ครับผม
ส่งตัวค่ะส่ง
ชื่นใจมัน
หลายได้หลาย
มีแฮง
สมัยได้กินแล้วก็แบบพับฝา
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คือมาทุบฝา